สวัสดีครับพบกับผมบ้านไร่นายกานต์นะครับวันนี้จะพามาดูปอเทืองที่หว่านไปแล้วได้เก้าวันนะครับว่าเป็นอย่างไร การงอกเป็นยังไงนะครับเติบโตดีไหมเดี๋ยวมาดูอ้อยเดือนด้วยนะครับ ดูกันเลยครับผมไปครับ ครับนี่ก็เป็นปอเทืองนะครับที่หว่านแซมแล้วพรวนกบไปเมื่อคลิปที่แล้ว ตอนนี้ได้เก้าวันแล้วนะครับ อ้อยก็สวยแล้วนะครับตอนนี้ถือว่าดีเลยครับอ้อยปีนี้ อันนี้นะครับ ปอเทืองจะไม่ค่อยชอบน้ำแฉะนะครับถ้าฝนตกมากเหมือน ที่เคยหว่านมานะครับต้นปอเทืองจะแค่แก่น แต่ปีนี้ฝนโอเคตอนนี้กำลังดีครับการเจริญเติบโตได้ดีเลย นะครับเดี๋ยวมาดูกัน เดินดูกันสักหน่อยนะครับ อันนี้เป็นแปลงหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูอีกสองแปลงนะครับก็อายุประมาณการเก้าวันสิบวันแปด เก้าวันสิบวันนะครับ ก็ใช้เวลาหว่านอยู่สามวันเนื้อที่อยู่ประมาณยี่สิบกว่าไร่เพราะเราใช้เดินนะครับเดินแล้วค่อยพรวนกบก็แรงงานสองคน ก็คือคนขับกับคนหว่านนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นกระจุกอันนี้คือลองปั่นออกกับรถไถนะครับใช้ถังปุ๋ยปั่นออกเลยซึ่งเราออกออกเยอะครับ ก็เลยใช้เดินหว่านนะครับหลังๆจะใช้เดินหว่านนี่มีไม่กี่ร่องหรอกครับที่จะใช้ปั่นทดลองดูเฉยๆครับ เดี๋ยวอายุได้สักห้าหกสิบวันนะครับเราก็จะ เริ่มออกดอกเราก็จะตัดนะครับ ให้เป็นปุ๋ยทั้งอินทรีย์วัตถุและก็เป็นธาตุอาหารที่เรารู้กันดีว่าพืชตระกูลถั่วจะให้ไนโตรเจนนะครับ เนื่องจากได้จากจุลินทรีย์ที่มีชื่อว่าไรโซเบียมอย่างคลิปวิดีโอก่อนที่พูดไปแล้วนะครับ จะอาศัยอยู่ที่รากพืชตระกูลถั่วต่างๆไปครับข้ามไปดูอีกสองแปลงครับ มีทั้งหมดสามแปลงนะครับไปดูกันครับ ครับทีนี้เรามาดูอีกแปลงหนึ่งนะครับแปลงนี้ก็ได้ประมาณ เจ็ดแปด วันนะครับก็ งอกดีครับสวยเลยครับ รู้สึกว่าจะงอกเบียดเข้าไปในอ้อยด้วย <laughs> ไม่เป็นไรครับนิดหน่อย ครับ อ้อยแปลงนี้ค่อนข้างสวยเลยครับปลูกวันที่กบวันที่สามนะครับกบอ้อย ก็อายุสามเมษายนครับเมษาพฤษภามิถุนาวันนี้วันที่ถ่ายนะครับเป็นวันที่ ยี่สิบเก้าเกือบสามเดือนแล้วครับอ้อย นะครับ มีทุกร่องนะครับ ปุ๋ยอาจจะ แพงเราก็ช่วยทางนี้ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังใส่ปุ๋ยเคมีอยู่นะครับ ก็ถ้าใครได้เห็นภาพนะครับก่อนหน้านี้นะครับก่อนสักเดือนที่แล้วที่หญ้ารกๆนะฮะก็จะไม่คิดว่าอ้อยจะได้งามอย่างนี้เหมือนกันผมก็ยังไม่คิดว่ามันจะงามได้ขนาดนี้ครับ นี่ครับได้เอาหญ้าออกจากกลางร่องแล้วด้วยนะครับเออเอาหญ้าออกจากในกอแล้วนะครับบางตรงรกๆปอเทืองก็ขึ้นดีนะครับขึ้นแทรกหญ้าขึ้นมาเลย ตอนนี้อ้อยสะอาดนะครับเจริญเติบโตดีเดี๋ยวรอตัดต้นปอเทืองได้ปุ๋ยเดี๋ยวฉีดทางใบช่วยด้วยนะครับจะได้ ฮอร์โมนแล้วก็ธาตุอาหารต่างๆจากการฉีดน้ำหมัก ที่มีธาตุอาหารในน้ำหมัก สวยงามนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูอีกแปลงหนึ่งครับ ดูแล้วต้องดูให้ครบว่าดีทุกแปลงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวจะว่าดีเป็นบางแปลงให้ดูโชว์เป็นบางแปลงนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูที่มีสามแปลงนะครับแปลงละแปลงนี้สิบเอ็ดไร่แปลงก่อนหน้านี้ประมาณหกไร่ห้าหกไร่นะครับส่วนอีกแปลงหนึ่งประมาณสี่ไร่ เดี๋ยวไปดูกันครับ ไปไปดูแปลงสุดท้ายครับ ครับผมนี่ก็เป็นแปลงที่สามนะครับนี่ปอเทืองนะครับ อันนี้หว่านก่อนแปลงเมื่อกี้แปลงก่อนหน้านี้นะครับก็ประมาณ อ่า สิบ เก้าวันสิบวันเนี่ยแหละครับ หญ้าในกออาจจะรกนะครับฝนตกแล้วก็ฉีดยาไม่ตายเพราะว่าหญ้าแก่เดี๋ยวเอาคนมาเก็บนะครับเดี๋ยวคนก็คืออาจจะผมหรือว่าจะจ้างเดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับ อ่านี่ครับ สวยเลยครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นการการเจริญเติบโตของปอเทืองอายุ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยก็ซักถามในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบ อยากรู้อะไรเพิ่มเติม หรือว่าแนะนำอะไรผมเพิ่มเติม ผมยินดีรับฟังนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ